ผมจิรชาติ ฤทธิ์สมิทชัย ตำแหน่งเลขาจีนของมูลนิธิ มิตรภาพสามัคคี ท่งเซียเซี่ยงตึ๊งหาดใหญ่
ครับธุรกิจ
สมัยก่อนผมอยู่กรุงเทพ ผมก็ ทำงานอยู่กับคณะอุปรากรจีน และได้ทำหน้าที่ตั้งฉากตั้งอะไรอยู่หลังเวทีจนเราสนใจดนตรีจีนก็เพราะ มีคนหาดใหญ่ด้วยกันเขาเล่นดนตรีจีนได้ ทุกชนิดเลยที่ผมเล่นได้นะเกือบทุกชนิด เพราะเราชอบค้นคว้าชอบศึกษา จนทำให้เรา ดูโน้ตอ่านโน้ตเล่นดนตรีทุกชิ้นไหนขึ้นมาเราก็ฝึกฝนไป จนปัจจุบันนับว่าเล่นได้เกือบทุกชิ้น แต่มันความ ฝีมือมันแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นน่ะมันไม่เหมือนกัน มันก็ยากลำบาก อายุ 25 ปี ประมาณ 20
20 25ได้ขึ้นการแสดงที่ไหนครับ
การแสดงที่กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆก็ ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้านำคณะ เป็นเล่นดนตรีเล่นตัวนำ ก็เป็น อยู่ตรงนั้นเรื่อยๆมาจนปัจจุบันนี้เราก็ย้ายกลับมาอยู่หาดใหญ่ ย้ายมาหาดใหญ่ประมาณ33 ปีแล้ว ผมเดิมทีเป็นคนหาดใหญ่ เกิดหาดใหญ่ ในช่วงที่ผมขึ้นไปกรุงเทพก็คือ หางานทำไปด้วยแล้วก็ บังเอิญไปอยู่กับอุปรากรจีน แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับดนตรีผมก็ เห็นเขาเล่นดนตรีกันผมก็ชอบผมก็ฝึกไปเรื่อยๆตอนนั้นอายุประมาณ20 18 19 20เนี่ยช่วงนี้ แล้วก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆเห็นเครื่องดนตรีตัวไหนเราก็ชอบเราก็เอามา ลองถามไม่รู้ก็ถามคนที่เคยเล่นมาเขาเล่นกันยังไง
หลังจากจุดเริ่มต้น
ผมประทับใจในการแสดงตั้งแต่ได้ไปสิงคโปร์ และมาเลเซีย สุดท้ายได้ไปแสดงที่ประเทศจีน เมืองซัวเถา ได้ร่วมกับวงดนตรีของไทยซึ่งอยู่ในกรุงเทพ เล่นการแสดง ดนตรี-แต้จิ๋ว ในซัวเถา แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาก็มาอยู่กับ คณะอุปรากรจีน และได้ไปเขาได้เชิญตัวไปเล่นที่ฮ่องกง ลูกศิษย์เยอะ แต่เราไม่ถือว่าเป็นลูกศิษย์หรือว่าอะไร เด็กๆที่ว่าอายุวัยรุ่นอย่างเงี้ยอยากจะฝึกฝนเราก็สอนให้ ซึ่งปัจจุบันผมประจำอยู่ที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ๊งหาดใหญ่ เป็นตำแหน่ง เลขาจีน และ แต่ละทีแต่ละครั้งมีงานใน มูลนิธิเราก็จะรวมตัวนักดนตรี ที่อยู่กันประจำ มาแสดง อย่างเช่นตรุษจีน ศาสตร์จีน คือพิธีมงคลใน มูลนิธิ มีวันเกิดเจ้า เครือข่ายก็มีเราเคยนำหุ่นกระบอกเข้ามาเล่นในหาดใหญ่นี้ ซึ่งเป็นหุ่นกระบอกแบบแต้จิ๋ว เราถ้าด้านวัฒนธรรมด้านแต้จิ๋วผมพอจะเข้าใจแค่นั้นเองแต่ หุ่นกระบอกของแต้จิ๋วเนี่ย มันไม่หลากหลายเท่ากับ พวกฮกเกี้ยนพวก ปักกิ่งเลยพวกนี้ นี่เป็นการแสดงพื้นบ้านเขา พื้นเมืองแต้จิ๋วโดยตรงเลย กับแล้วคณะอุปรากรจีนนี่ในหาดใหญ่ไม่มีครับ ผมประสานไปทางกรุงเทพ ซึ่งกรุงเทพจะมีคณะอุปรากรจีนมากมาย หลายสิบคณะ เราก็รู้จักคน ผู้ที่ คณะอุปรากรจีนเนี่ยผมรู้จักเยอะ เราก็ช่วยทาง ศาลเจ้ามูลนิธิต่างๆประสานไปให้ สมเด็จพระเทพตอนนั้นคือเป็นช่วงเวลาที่ เราเปิดโรงพยาบาลใหม่ คือทุกครั้ง ไม่ว่าท่านจะเสด็จที่ไหน แกจะส่งในของมูลนิธิของจีนนะฮะ แกจะ ทรงอักษร ไว้เป็นที่ ระลึก ว่าท่านได้เสด็จมาที่ตรงนี้ตรงนี้ บังเอิญครั้งนี้ ผมก็ได้รับความไว้วางใจจากท่านประธาน อรุณชัยศิริมหาชัย ให้ผม เป็นคน คิด ว่า อักษรสี่ตัวนี้ จะให้ท่านเขียนอะไร ผมเลยเขียนคำว่าถงเสนียน ก็แปลว่าโรงพยาบาลมิตรภาพ แล้วก็ มีสองแบบ แล้วก็เราส่งไปให้ท่านเลือก ท่านก็คัดเลือกฝึก เขียนสีตัวนี้ขึ้นมา การใช้ชีวิต ของคนลูกหลานรุ่นต่อไปก็คือหนึ่ง อย่าลืมบุญคุณคน ต้นน้ำเราอยู่ตรงไหน เราเกิดจากอะไร ความสามารถของคน มัน เปรียบไม่ได้ว่าใครสูงกว่าใครสูงกว่า ทุกคนมีความสามารถเพื่อดำเนินชีวิตของตัวเอง นะครับ อย่าลืมต้นน้ำ ซึ่ง พ่อผมก็สอนไว้ตั้งแต่ผมเด็กๆผมอยู่ในจุดนี้ คืออยู่มูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึงหรือมิตรภาพสามัคคี ซึ่งเป็นมูลนิธิ ช่วยเหลือคนยากไร้ ผู้ประสบ อุทกภัย อุบัติภัย ช่วยเหลือคน ชาวบ้านเราอยู่มูลนิธินี้เงินที่ได้รับมาก็เป็นเงินของ มหาชนเข้ามาทำบุญ ฉะนั้นเราก็สร้างส่วนนี้ให้กับ ยังมีชุมชนอีกเยอะเลยที่ว่ายากไร้ ทุกๆปีทางมูลนิธิเราเนี่ยเราก็ เรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับ ศาสนาเกี่ยวกับศาลเจ้าเนี่ย ผมค่อนข้างจะ ผ่านมาเยอะ เลยอยู่ในมูลนิธินี้เหมือนกับมูลนิธินี้สร้างมา ทำไมถึงผมถึงซึ้งว่าผมมาอยู่มูลนิธิเพราะว่า มูลนิธิสร้างมากับ เกิดขึ้นมากับดนตรีจีน-แต้จิ๋ว นะครับ ดนตรีจีน-แต้จิ๋วฉะนั้น มูลนิธินี้เกี่ยวกับดนตรีจีน-แต้จิ๋วจะไม่มีวันลืมไม่มีวันทิ้งเด็ดขาด เราจะสอนเป็นรุ่นรุ่นรุ่นต่อรุ่น นะครับ รุ่นผมนี่ก็ รุ่นที่5รุ่นที่4รุ่นที่5และผมอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่า พ่อผมกับ คนบรรพชนผมเนี่ยเขาร่วมกันก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมา สมัยก่อนก็แต้จิ๋วอยู่สมาคมแต้จิ๋ว จนได้รับ มีสมาชิกเยอะ เขาก็รวบรวมว่าเราไปทำอะไรให้กับสังคมบ้าง คือก็เก็บเล็กเก็บน้อย หาคนมาบริจาคที่สร้าง มูลนิธิ ก็เป็น ความบันดาลใจจากองค์หลวงปู่ด้วยแหละคือปณิธานแก มีบารมีมาก เลยทำให้มูลนิธินี้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ดนตรี-แต้จิ๋วนี้คือมีคณะเดียวในมูลนิธิปัจจุบัน
แล้วก็ในหาดใหญ่
ในหาดใหญ่มีแห่งเดียว
แห่งเดียวที่นี่
ที่อื่นๆก็ มีแต่ไม่เป็นวงอ่ะ มี เขาเป็นคณะทำกงเต็กมาก ของเราก็คือ ปีหนึ่งปีหนึ่งเราก็มีการฝึกฝนคณะหล่อโก้คือมโหรีจีน ปีหนึ่งเราก็ฝึกเพื่อ เพราะว่าต้องฝึก หนึ่งเราไม่ใช่เป็นมืออาชีพ เราไม่ได้รับจ้าง แต่เราทำเพื่อ การกุศล ที่เขาศรัทธาเขามาเชิญเรา ไปในนามมูลนิธิ ที่นี่ก็มีประจำก็คือการแสดง ไม่ใช่เป็นการแสดงเป็นคณะ ศาสนพิธีที่นี่ เขามีสวดกงเต็กมีทำพิธีแบบ-แต้จิ๋ว และนี่คือประจำของเราก็มีโครงการที่จะทำ
เปิดช่อง
เป็น ศูนย์ที่รับเรียนดนตรีจีนสอนรับสอนดนตรีจีน คือดนตรีจีนนี่มันเป็นเครื่อง ดนตรีที่อ่อนไหวมาก มัน ต้องใจรักจริงๆ ถ้าใจไม่รักดนตรีจีนความอดทนมันต้องมีความอดทนมากเลย มันไม่เหมือนกับเครื่องไฟฟ้าเครื่องดนตรีไฟฟ้ามันง่าย นะ แต่เครื่องดนตรีจีนเนี่ยเหมือนกับซออู้ซออะไรที่เราซอด้วงอะไรพวกนี้ เราสีซอหนึ่ง สมาธิ สอง ที่จับนิ้ว สามคันชัก มันมีวิธีการของมันอย่างอ่อนละเอียดมาก กดนิ้ว กดลงไปที่สาย ผิดพลาดนิดหนึ่งเสียงเพี้ยน เป่าปี ลมเราไม่สม่ำเสมอ เสียงมันก็เพี้ยน ตีขิม หู ฟัง เสียงตัวนี้เพี้ยนไม่เพี้ยนเราต้องรู้ มือ ใช้ไม้ตีขิมอย่างนี้เนี่ย มันต้องฝึกอยู่บ่อยๆมันถึงจะคล่องตัว ตอนนี้เนี่ยคือหาคนที่ว่าอดทนมาฝึกฝนเนี่ยมัน ไม่ใช่มากไม่มีแล้วน้อยมาก เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนะ อันไหนยุคเก่าๆแล้วเขาไม่ทำแล้ว เราเก็บขึ้นมาอนุรักษ์ได้เราก็อนุรักษ์ ที่ทุกวันนี้เนี่ยที่ไม่ว่าตัวผมเองหรือ คนอื่น ความจำเราจะสั้นลงไปหน่อย เพราะอะไรมีมือถือ เบอร์โทรศัพท์ซึ่งสมัยก่อนนะผมจำได้เป็นร้อย ไม่มีมือถือแต่ปัจจุบันตัวหนึ่งผมยังจำไม่ได้เพราะเราเมมไว้ เราขี้เกียจจำ นั่นแหละ ทำให้เรา อุปนิสัยนี้ไม่เหมือน แสดงหุ่นกระบอกงิ้วแต้จิ๋วนี้มันมีมานานแล้วช้านาน งิ้วแต้จิ๋วการแสดง กับหุ่นกระบอกเนี่ยเมืองไทยยังไม่เคยมี จนมายุค ไม่นานเลยประมาณสัก 80-90 ปีได้ ประมาณ100 ปีอ่ะ เขาหาคนที่ว่า มาเชิด หุ่นกระบอกจีนเนี่ยมันหายาก แต่บังเอิญผมไปอยู่มาเลเซีย ผมได้เห็นคณะที่มาเลเซีย ผมก็น่าจะนำเข้ามาทาง เมืองไทยบ้างแล้ว ผมก็ได้ ให้เขาสั่งซื้อมา1 ชุด แต่ บุคลากรเรา มันหายาก ที่หาดใหญ่มีเพราะผมสามารถเรียกคนมาเลเซีย เข้ามาร่วมกับเราได้ เรียกให้เขาข้ามมา ร่วมกับเรา คณะหุ่นกระบอก8 คน 2 คนชัก ดนตรี กอง ฉาบก็ช่วยกันเล่นได้8 คนก็พอ หุ่นกระบอกเดี๋ยวนี้คือคนนิยมน้อยแล้ว มันไม่เหมือนกับของเมืองจีนเลย มันนั่นหุ่นชัก ของเราหุ่นเชิด แล้วมีหุ่นล้วง หุ่นล้วงอีก ไอ้นั่น หายสาบสูญไปจากเมืองไทยเลย
เพิ่มเติม ได้แล้ว โอเคนี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับในการ
ครับ
พูดคุยให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวหวังว่าโอกาสหน้าจะมาพูดคุยเรื่องศิลปะการแสดงและก็ดนตรีจีนและดนตรี-แต้จิ๋วอีก
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ